สวีดัสสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะครับวันนี้เช่นเดิมนะครับอยู่กับ Boss Body Hero เสียงหล่อๆอย่างนี้มีคนเดียวแน่นอนนะครับนี่ EP 6 แล้วนะครับวันนี้อยากจะมาคุยสบายๆนะเหมือนแบบแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ก่อนลดน้ำหนักเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งผมจะพูดแบบภาพรวมนะครับเป็นเกี่ยวกับ mindset นะในการลดน้ำหนักเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ5อย่างเนี้ยนะสำคัญสำคัญนะที่แบบผมอยากจะฝากถึงทุกคนไปเลยที่กำลังจะลดน้ำหนักนะครับเข้าเนื้อหาเลยไปกันไวๆนะครับข้อแรกนะครับคืออยากให้เชื่อสักข้อมูล เชื่อสักข้อมูลเนี่ยคือโอเคครับมันเป็นเรื่องดีที่เราจะขยันศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลฟัง โค้ชฟังกูรูฟิตเนสหลายๆท่านอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ฟังผมหรือฟังคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับอยากให้เชื่อสักคนหนึ่งเชื่อสักข้อมูลหนึ่งนะฮะ อย่างเวลาที่เราอยากจะลองการ diet ใช่ไหมครับว่าเช่น เราอยากทำ IF เนี่ยแล้วเราก็ไปฟังคนนี้บอกว่าให้ทำ 18/6 คนนี้บอกให้ทำ 16/8 คนนี้บอก 23/1 อะไรเงี้ยเอ๊ะตกลงมันต้องทำยังไง นะผมอยากให้ลองสักข้อมูลหนึ่ง เอามาปรับใช้กับตัวเราดูก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราโอเคกับแบบนี้ไหมในระยะยาวเนี่ยเกิน3เดือนเนี่ยเราสามารถทำแบบนี้ได้ไหมนะครับคือบางคนเนี่ยแบบโอ้โหพอจะลดน้ำหนักนะขอสูตรแบบ7วันผอมได้เลยไหม2อาทิตย์คือเอวหายไป3นิ้วอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็เวอร์เกินนะครับ <laughs> อันดับแรกเนี่ยคือผมสนับสนุนการเรียนรู้นะครับว่าอยากให้ศึกษา เรื่องการลดน้ำหนักเนี่ยนะครับมันเป็นวิชาที่ต้องเรียนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะเราเอะอะก็กินน้อยเอะอะก็อดอาหารแล้วก็ออกกำลังกายหนักๆนะครับมันหมดยุคที่ทำแบบนั้นไปแล้วตอนนี้คือข้อมูลมันมีแบบเต็ม YouTube เลยอะนะครับคลิปออกกำลังกาย มีแทบจะรายวันขอแค่เราพิมพ์เอาปลายนิ้วเราอะจิ้มคีย์บอร์ดใช่ไหมแล้วเราก็ค้นว่าเอ๊ะเราอยากรู้เรื่องนี้อาหารลดพุงมีอะไรบ้าง หรือ การออกกำลังกายลดพุงที่ง่ายๆมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยลองพิมพ์ดูนะแบบน้ำหนักตัว100โลจะเริ่มลดยังไงอย่างเงี้ยคอนเทนต์พวกนี้มันก็มีผมก็เพิ่งทำเอาไว้นะครับนี่ tie-in นิดๆ <laughs> ก็เราไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้โหแบบศึกษาข้อมูลจนลึกจนรู้ทุกอย่างนะครับคือเราจะเป็นจอมยุทธหนึ่งในใต้หล้าเนี่ยอย่าเพิ่งเรียนกับอาจารย์ทุกสำนักในตอนเริ่มต้นนะครับเราต้องไปทีละสำนักก่อนนะใช่ไหมจอมยุทธมันต้องฝึกวิชาให้แบบจบไปทีละสำนักสำนักก่อนว่าเอ๊ะสำนักนี้ทำยังไงวิธีการยังไงแล้วพอเราเข้าใจแบบกระบวนการกระบวนท่าแล้วเนี่ย เราค่อยไปหาท่านอาจารย์คนต่อไป ขอข้าเป็นศิษย์ด้วย <laughs> แหมดูหนังจีนช่อง3เยอะไปหน่อยนะ <laughs> อย่าเพิ่งไปแสวงหาวิชาทุกกระบวนท่าในตอนแรกว่าแบบโอ้จะต้องทำ IF นะแล้วก็ low carb ด้วยแล้วก็ carb cycling แล้วก็ต้องเล่น weight แบบ hypertrophy โอ้โหแค่ฟังก็ปวดหัวจะแย่แล้วครับเอาสักอย่างหนึ่งก่อนที่แบบเราสามารถโฟกัสได้โอเคมันไม่น่าเกลียดหรอกครับถ้าแบบเริ่มต้นคุณไม่รู้อะไรเลยแล้วคุณก็แบบว่า เริ่มเอาที่เราแบบฟังแล้วเราเข้าใจแล้วเราทำตามนี้ดูก่อนทีละอย่างเรื่องคุมอาหารเรื่อง cardio อะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อยๆไปทีละอย่างเนาะข้อที่2คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่เกมระยะสั้นครับผมบอกเลยว่าการลดน้ำหนักไม่ใช่เกมระยะสั้นไอคนที่ทำได้ระยะสั้นมันก็มีนะครับบางทีเราอาจจะเห็นแบบ transformation 30 วัน 21 วัน หนักๆหน่อยก็14วัน7วันอะไรอย่างเงี้ยที่แบบโอ้โหลดกันกระจุยกระจายผมยังเคยเห็นเลยแบบบางทีแบบคนจากรูปจากอ้วนๆเลยอ่ะแล้วก็มาซิกแพคอ่ะแล้วก็เขียนปกคอนเทนต์ว่า transformation 30 วันแบบโอ้โหอันนี้มันไม่เรียกว่าขายฝันก็ไม่รู้จะขายวิมานอะไรแล้วนะครับ <laughs> นะจริงๆมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับนะต่อให้เร็วขนาดนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เรียกว่าเข้าใจแล้วก็ต้องแลกอะไรมาหลายๆอย่างนะครับคือผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นนักเพาะกายผมก็เข้าใจว่าการที่แบบโอ้โหจะเอาผลลัพธ์ในระยะสั้นเนี่ยบางทีเขาต้องแบบเดินบนลู่วิ่งอ่ะวันละ 3-4 ชั่วโมง5ชั่วโมงก็ยังมีเลยซึ่งมันเกิน limit ร่างกายคนธรรมดานะครับร่างกายมันจะเครียดมากนะนั่นแหละที่ผมบอกไปเนี่ยคือผมจะไม่อยากให้ไปหวังระยะสั้นแบบถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มต้นเลยอ่ะในช่วงเดือนแรกนะครับมันเป็นช่วงที่เราควรจะโฟกัสเรื่องของการทำความเข้าใจการทำความเข้าใจในสิ่งที่เราศึกษาแล้วก็เป็นช่วงของการสร้างความแข็งแรงให้ร่างกายก่อนนะครับ คุณยังไม่สามารถแบบเดินครบชั่วโมงได้เลยแต่คุณคาดหวังว่าแบบโอ้โหจะลดเดือนแรกแบบเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยทำให้ร่างกายมันแข็งแรงขึ้นก่อนแล้วพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องแบบเรื่องลดน้ำหนักว่าทำยังไงใช่ไหมคุมอาหารยังไงอย่างเงี้ยนะครับอย่าเพิ่งไปรีบนะเราต้องอยู่กับมันอีกยาวๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยเกิน3เดือนขึ้นไปแน่นอนนะครับคือมันคือการปรับพฤติกรรมของเราอะถ้าเราปรับพฤติกรรมแบบ2สัปดาห์แล้วมันแบบมันผอมเลยทันทีอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีคนอ้วนแน่นอนผมบอกเลยนะมันคือการปรับพฤติกรรมนี่แหละเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับอยากให้แบบตั้งเป้าระยะยาวคนส่วนใหญ่อะระยะยาวคือทำได้น้อยกว่าที่ตั้งเป้าไว้แต่พอระยะสั้นคือแบบคาดหวังว่าตัวเองจะทำได้เท่านี้เท่านี้ผมอยากให้ตั้งเป้าว่าอย่างน้อยเนี่ยปีนึงอะถ้าเราสมมุติว่าเราลงรูปใน Facebook อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าจะลดน้ำหนักแล้วเราทำได้อะเราย้อนกลับมาดูอะแป๊บเดียว Facebook แจ้งเตือน1ปีที่แล้วผ่านไปคือแบบเฮ้ย มันเร็วขนาดนั้นมันเร็วขนาดนั้นจริงนะครับแล้วเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบมหาศาลมากๆจากที่เราแบบ เริ่มต้นเลยแล้วมันผ่านไป1ปีเนี่ยนะครับกลับมาดูอีกทีหนึ่งบางทีอย่างอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยบางทีเราแบบเคยโพสต์ในเฟซอะไรไปแบบนานมาแล้วอ่ะเรายังรู้สึกเลยว่าโอ้โหตัวเราตอนนั้นเหรอวะเนี่ยมันโพสอะไรช่างไร้สาระเหลือเกิน มาข้อที่3นะครับคือ คุณต้องลงทุนจ่ายเวลานะครับเพื่อเรียนรู้และรู้จักร่างกายตัวเอง การลดน้ำหนักเนี่ยผมบอกเลยว่าบางทีนะมันมีทฤษฎีมีอะไรหลายๆอย่างหรือแม้แต่ตัวโค้ชเนี่ยนะครับบางทีเราจ้างเทรนเนอร์จ้างโค้ชใช่ไหมโค้ชเขาก็ต้องมาเรียนรู้จากร่างกายเราเหมือนกันนะครับเขาก็จะแบบออกแบบโปรแกรมออกแบบเรื่องการกินมาให้แล้วเขาก็จะดูการตอบสนองร่างกายของเราเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเงินไปจ้างโค้ชไปจ้างเทรนเนอร์ก็ไม่เป็นไรนะครับให้แบบหมั่นสังเกตตัวเองอ่ะถ้าเกิดคุณพยายามสังเกตตัวเองตลอดนะครับ3วัน7วันอย่างเงี้ยว่ากินแบบนี้อยู่ประมาณเท่านี้แล้วเราจดบันทึกไว้เราถ่ายรูปไว้อย่างเงี้ยคอยสังเกตตลอดเราออกกำลังกายเท่านี้ น้ำหนักมันลดไหม ดูสัดส่วนเนี่ยส่องกระจกแล้วมันลดไหมดูจากรูปถ่ายที่เราถ่ายก็ได้อะนะครับ มันจะบอกอะไรหลายๆอย่างนะว่าการทำของเราเนี่ย มันดีขึ้นหรืออยู่ที่เดิมหรืออาจจะแย่ลงนะอยากให้ทำอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องจ่ายเวลามันไม่ใช่ว่าแบบ ทำปุ๊บแล้วได้เลยทันทีนะครับมันเหมือนการออมเงินน่ะ คุณจะบอกว่าเฮ้ย จะมาออมแบบทีเดียวอย่างเงี้ยเก็บทีเดียวแบบ100,000ตอนสิ้นปีอ่ะโอ้โหผมถามหน่อยว่า กี่คนน่ะน้อยคนมากนะครับที่จะเก็บเงินแบบก้อนเดียวแล้วก็เก็บไปยาวๆอ่ะต่างจากคนที่เก็บวันละแบบวันละ100วันละ50บาทอะไรเงี้ยเรื่อยๆสะสมไปนะครับคือฝึกจากพฤติกรรมแบบเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆแบบเพิ่มเวลาเพิ่มการสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจาก เริ่มเก็บได้เดือนเดียวเป็น3เดือนเป็น6เดือนเป็นปีนึงอย่างเงี้ยนะครับมันต้องเรียนรู้จากร่างกายตัวเองนะครับว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้เรากินแบบนี้อ๋อเราเข้าใจกระบวนการแล้วว่าเรื่องการกินต้องประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะช่วงแรกเนี่ยอาจจะ3เดือน4เดือน5เดือนพอเราเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะไปได้ไวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับต้องลงทุนจ่ายเวลาหน่อยเพื่อที่จะเรียนรู้จักร่างกายตัวเอง แล้วก็ข้อที่4นะครับ ที่ผมบอกไปคืออยากให้บันทึกผลนะครับการบันทึกผลเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับสำคัญที่สุดที่เราจะทำได้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนลดน้ำหนักด้วยตัวเองเนี่ย ยิ่งต้องทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำแบบไม่มีอะไรแบบวัดผลได้เลยนะครับการทำงานมันยังมี KPI วัดผลได้ใช่ไหมแต่การลดน้ำหนักของเราอะถ้าเราไม่มีจดไม่มีถ่ายรูปไว้เลยไม่มีบันทึกเลยเราทำแบบเดาสุ่มคิดเอาเองอย่างเงี้ยใช้ความรู้สึกนะครับแน่นอนมันเพี้ยนบางวันเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้กินน้อยนะแต่พอไปดู ในสิ่งที่กินจริงๆอ่ะถ้าเราบันทึกอ่ะมันอาจจะมีของกินจุกจิกอย่างละนิดอย่างละหน่อยอย่างเงี้ยนะครับมันก็ทำให้พลังงานเกินขึ้นได้นะครับแล้วก็การบันทึกผลอีกอย่างนึงที่ผมอยากให้ทำคืออยากให้ ถ่ายรูปตัวเองไว้นะครับการถ่ายรูปเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนกว่าการชั่งน้ำหนักนะบางทีการชั่งน้ำหนักเนี่ยหลายคนไปกังวลเกินไปนะครับกับน้ำหนักแบบรายวันเดี๋ยว ลดครึ่งโลเดี๋ยวขึ้นโลนึงอะไรเงี้ยมันจะสวิงอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติมากแต่ในระยะแบบ7วันถึง14วันอย่างเงี้ย1สัปดาห์ถึง12ถึง2สัปดาห์อย่างเงี้ยนะครับอยากให้แบบคอยหมั่นสังเกตตัวเองแล้วจดบันทึกหน่อยจดบันทึกหน่อยนะครับว่าน้ำหนักของเราเนี่ยการที่เราคุมอาหารแบบนี้ออกกำลังกายเท่านี้นะครับโปรแกรมแบบนี้แบบนี้เนี่ยน้ำหนักมันเป็นยังไงสัดส่วนมันเป็นยังไงนะครับแล้วค่อยกลับมาแก้อีกทีหนึ่งเนี่ยครับประโยชน์ของการบันทึกผลเนี่ยมันง่ายตรงที่ว่าเราอยู่ตรงไหนเราจะได้ไปปรับแก้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีบันทึกเลยอ่ะพอมาย้อนดูว่า7วันที่แล้วเรากินอะไรไปบ้างวะเราทำอะไรไปบ้างวะพอมันไม่มีบันทึกเนี่ยเราก็จะไปมโนเอาเองแล้วว่าเราต้องทำแบบนี้มันก็จะเสียเวลาไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้บันทึกผลไว้ ทุกคนนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือสภาพแวดล้อมมีผลมากมากแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับว่าการที่คุณจะลดน้ำหนักได้เนี่ยผมบอกเลยว่าสภาพแวดล้อมค่อนข้างมีผลผมเข้าใจนะว่าบางคนนะอาจจะแบบมีเพื่อนที่คอยชวนดื่มชวนกินชวนเที่ยวตลอดอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องเข้าใจนะครับว่าบางคนเขาก็มีความสุขอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าว่าเราจะลดน้ำหนักจริงจังแล้วเนี่ยผมอยากให้หาสภาพแวดล้อมใหม่นะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะสภาพแวดล้อมมันจะไปเกี่ยวอะไรเกี่ยวนะครับอ่ะลองคิดว่าสมมุติเพื่อนรอบตัวเราอ่ะ5คนสูบบุหรี่ทุกคนเลยอ่ะแล้วเราเป็นหนึ่งในนั้นที่ยังไม่เคยสูบอ่ะนะครับแล้วเราก็ใช้เวลากับเพื่อนกลุ่มนี้ตลอดเวลาเดินทางไปไหนมาไหนกินข้าวด้วยกันแล้วสักพักเพื่อนอีก4คนอีก5คนเนี่ยมันก็ลุกไปสูบบุหรี่บอกเฮ้ยเดี๋ยวมานะไปสูบบุหรี่เหลือเรานั่งอยู่ที่โต๊ะคนเดียวอย่างเงี้ยมันต้องมีสักวันนึงอ่ะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ไหนๆแบบเครียดว่ะลองหน่อยขอดูดบุหรี่หน่อยอ่ะ ดูดไปปุ๊บเพื่อนบอกเฮ้ยเป็นไงรู้สึกชิลป่ะไอเราก็แบบหน้างงๆชิลก็ชิลอ้าวไหลไปตามน้ำไปเลยครับแหม แล้วจากนั้นคุณก็กลายเป็นคนที่แบบว่าพอรู้สึกเครียดรู้สึกแบบว่าอยากผ่อนคลายชวนเพื่อนมาเฮ้ยไปไปไปสูบบุหรี่กันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเคิมๆตามกันไปแล้วก็ติดเป็นนิสัยเป็นพฤติกรรมในระยะยาวนะครับเช่นกัน สภาพแวดล้อมที่ผมอยากจะให้ลดน้ำหนักเนี่ยคือ โอเคผมเข้าใจว่าถ้าคนรอบตัวของคุณเนี่ยมันไม่มีใครที่แบบจริงจังกับการฟิตหุ่นออกกำลังกายลดน้ำหนักเลยเนี่ยก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องแบบไปเลิกคบเขานะแค่หาสภาพแวดล้อมใหม่ในโซเชียลมีเดียไงนะครับไปติดตาม อินฟลูเอนเซอร์ไปติดตามโค้ชลดน้ำหนักไปอยู่ตามกลุ่มที่เขาแบบฟิตหุ่นกันลดน้ำหนักกัน มีเป้าหมายเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับโอเคเราอาจจะไม่รู้จักใครในกลุ่มเลยแต่ผมยืนยันได้เลยว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจบางทีมันมีคนที่แบบโห อ้วนมากๆอ้วนกว่าเราที่แบบว่าโอ้โหถ้าเราตัวขนาดนี้เราลดไม่ได้แน่นอนเลยแต่มันมีคนแบบนี้มาตลอดนะครับอยากให้แบบเอาตัวเองอ่ะเข้าไปฝังตามเนี้ยแล้วค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆนะครับโอเคในช่วงแรกอ่ะ มันอาจจะยังรู้สึกว่าต่อต้าน นั่นน่ะมันเหมือนเคสที่ผมบอกอะว่าสูบบุหรี่ช่วงแรกๆเราอาจจะไม่สูบแต่พอเฮ้ย สักพักนึง คนนั้นคนนี้บอกให้สูบแล้วชิลสูบแล้วผ่อนคลายเหมือนกันนะครับการลดน้ำหนักมันก็ เอ้ยคนนั้นคนนี้เริ่มมาลดเว้ย เฮ้ยโอ้โหคนนี้เห็นแล้วแบบ มีแรงบันดาลใจมากเลยอ่ะเนี่ยมันจะค่อยๆแบบรู้สึกแบบเปิดใจยอมรับแล้วก็ซึมซับ เริ่มแบบว่า ลองสักหน่อยก็ได้ว่าลองแบบเดินวันละครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอยากให้เอาตัวเองอ่ะเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับยิ่งเรามีสภาพแวดล้อมที่ดีเนี่ยสมมุติว่าในฟีดในเฟซเราเนี่ยเลื่อนมาเจอแต่คนที่แบบโอ้ฟิตหุ่นออกกำลังกายลดน้ำหนักนะครับมันจะทำให้เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็เอื้ออำนวยต่อการลดน้ำหนักนะครับก็อยากจะให้ไปหาสภาพแวดล้อมให้ตัวเองนะครับเราจะได้มีไฟจะได้มีกำลังใจด้วยวันไหนที่เรารู้สึกว่าไม่อยากไปต่อเนี่ยให้เรามาแบบ พูดคุยกับคนในกลุ่มหรือ ลองแบบ inbox ไปคุยกับอินฟลูเอนเซอร์ว่าแบบทำแบบนี้ทำแบบนี้อยู่แต่รู้สึกเหนื่อยจังเลยอยากได้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยผมเชื่อว่า ใครเขาก็อยากจะให้กำลังใจนะครับอยากจะแบบว่า สนับสนุนให้คุณแบบทำเป้าหมายให้สำเร็จอะนะฝากไว้นะครับอยากให้ไปหาสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเองนะครับอ่ะสำหรับพอดแคสต์วันนี้ก็แนะนำไป5ข้อนี้นะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนนะครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ